ดูเห็ดเพาะครับย้อนอ่อนนี่ อืม อืมเห็ดข่าครับ
หาเบิ่งเพื่อมันเหลือตาเขา
เอาแยกย้ายกันหาเลยเนาะ
หาเบิ่งฮอดปุ๊บก็หา ทาง
เอา ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสู่ครูสู่คนครับ คือเก่าครับมื้อนี้เข้าป่ามาหาเห็ดครับ มาจอบมาซ่อมเบิ่งเห็ดไข่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกได้สี่ห้ามื้อแล้ว เฮาก็สิพากันมาหา เห็ดครับ เห็ดไข่ออกแล้วก็เห็ดสมปีก็ออกครับหลังจากเห็ดละโงกวายแล้วก็สารพัดเห็ดที่มันออก เข้าป่ามาสองคนครับมากับลูกแสบคือเก่า ตามไปเบิ่งไปชมด้วยกันครับ ฮะดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดไข่ อืม ดอกเดียว โอ้เป็นนอน
เน่ามันมัน มันออก
ได้หลายบ่เบิ่งก่อน ขอเบิ่งแน่อ่าเห็ดไข่เห็ดไข่ล้วนๆหมดนะ
นี่ ครับต้นนี้ใช้ด่วนครับนี่
เรามาไปให้แจ้ง
โอ
ไล่พวก้ตัดไม้
ป้าดอกแต่ละดอกไหม
ครับ
กินเป็นอยู่บ่ดอกใหญ่นี่ แต่เก่าเขา
<laughs>
โอ
ถิ่ม้
ย่าง
มันจากบานเมื่อไหร่เนาะ
ครับ
ไปหาเฮา
อันดอกจุ่มๆดอกยังบ่มีเลยอันนี้เดี๋ยวดอกหนึ่งเนี่ยโอ้เดี๋ยวเขาสิเหยียบแล้วตัวนี้สองดอกตัวนี้
ไป
เห็ดไข่แล้วนั่น
โอ้ยสองดอกตัวนี้โอ้ย เอ้ยสองดอกตัว
มานำหลัง
เจ้าว่ามาเอาถิ่มแล้วนี่
นี้
พอจะว่าเห็น
เอา
พูดอ่ะ
เออ โอ้ยดอกใหญ่
นี่ดอกนี่
พี่น้องเอ้ยเอาอีกดอกหนึ่ง
ทิมเลยนี่ สายตา
เอา เอาครับ
นี่แล้วก็เดี๋ยวก็เจ้ามานี่เน่าเสียมไปว่าเห็นนี่
เฮารถ บ่ได้เบิ่ง
เออ โอ้อย่างงามหนึ่ง
เห็นช่วงก็เบาแล้วเนาะหมูท่วงเลยเห็นหมูท่วง
เกือบเหยียบ
เอ้ย
มันมักหัว
โอ้เสียดายดอกนี้มันมันอยากเน่าเลยเนาะ
ครับ นี่มันนี่มันเน่าเบิดเลยเห็ดทานทุกนี่มันดอกใหญ่ทุกนี่
ได้มัน มันเน่ามันหลายแต่นี่
อืม
มันออกก็คนปั๊บคนบ่มา
อืม อย่างงามเลย เอาเห็ดนาแลครับ นาแล เอาเห็ดนาแลอีกดอกครับ อีกดอกหน้าแร่แต่มันเปื่อยครับ แต่ตัวนี้สภาพยังดีอยู่ แต่มันถือฝนแล้วครับ เห็ดข่าครับ อีกดอกหนึ่ง เห็ดดินครับ โอ้เห็ดยังน้อนี่ โอ้เห็ดไข่เหรอครับ โอ้ยเน่าหมด เสียดายเด้ นี่บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง เบิ่งก่อน โอ้เห็ดไข่คือกันเปื่อยหมดล่ะ <laughs> โอ้ยเสียดายเด้ เปื่อยหมดพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดไข่แท้ๆแล้วครับ แม่นอีหลี ไข่ดงครับ พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ล้วนๆครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆ เปื่อยหมดมาบ่ทันครับ เสียดาย โอ้ยเห็ดกอแดง ดอกใหญ่เปื่อยคือกันครับ สรุปเห็ดไข่ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ได้บ่หลาย เอาได้พอได้ป่นครับ <laughs> เออ เฮามาสูงสุดแล้วนี่ มาแล้วมาเจอคนหาอยู่พอดี บ่ได้บ่เป็นหยังครับกำลังสิเข้าป่าหน่อไม้ครับ ลุงแสบล่วงหน้าไปแล้วเข้าป่าหาหน่อไม้ต่อเลยครับ โอ้ลุงแสบ หน่องามๆน่ะ
อืม
เอาเอา หาเห็ดบ่ได้กับหน่อไม้นี่ล่ะ กินได้คือกัน <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ใส่มือฝรั่งเลย พอดีงามเนาะ ต้มกำลังแซ่บ
หมดแล้วโว้ย
เพิ่นล่ะไปเห็นสิบอกดอกระยะนี้ยังบ่เอาดอก
อืม ยังไก่ ว้ายขี้ดินหุ่มในขั้นบ่
เอาอีกหนึ่งหนองามๆพุ่น ขาวจั๊วะเลย อยากได้งามๆต้อง <laughs> ต้องพยายามขุดเอาลึกๆ
ขุดบ่ได้แล้ว มีแต่คักปานใด หมดงามแล้วนี่
โอ้ งามเนาะ ขาวจั๊วะพอดีพอดีอ่อนพอดีแซ่บตอนนี้
อืมดีเห็นเนาะ เดี๋ยวนี้
พี่หนาพี่นะ พี่ โอ้มีแต่หน่องามผู้ คนทางในผู้
โอ้ คนนี้ตาดีอีหลีนี่ เฮาก็บ่เห็นเฮ้ย
สี่หน่อ ทั้งหมดนะ จึกนั่น
เออกันสองเนาะกระดานอันนี้นะหาเอาชื่อ
เออเอาส่วนอ่อนๆนะ
นี่เนาะ
เออ หน่อกำลังงามเลยครับ จึก มันก็เริ่มทยอยออกแล้ว โอ้ยมาหาเห็ดเสียวเสียมาได้ยังไง ว่ามามาหาเห็ดไข่ นั่นสวย อ่ะสวยๆครับ ลุงเสพพ่องูสิง สิงเสือเพิ่นว่า ตัวใหญ่บ่
โอ้ เห็นเด้
มีแต่หน่องามๆครับ
ผู้อยากเด้
ส่วนเห็ดสิให้ลุงแสบครับมันหน่อย แต่ว่ากับพ่อป่นครับพอดีอิ่ม โอ้ยาวหมดครับ
แถวเอา แถวหน้าเลยเนาะ หักเอา
สวยครับ โอ้ เออ เห็นอยู่สามหน่อติดครับ มีแต่หน่องามครับ แถวนี้มันไกลครับอยู่เทิงภู ทงภูสูงเลยบ่แม่นภูต่ำ มันก็เลย มีแต่หน่องามคนยังบ่มาเอาแต่บ่ได้เอาเสียมมาเพราะว่าตั้งใจมาหาเห็ด เลยได้ไว้นี่แหละครับ อืม อืม ได้แต่สั้นๆ <laughs> โอ้ย หมดแห้งซื่อๆสามหน่อสวยๆครับ
งามแท้ฮะ นั่นก็เจ้าขยายก็ยังเห็น
<laughs>
เจ้าขยาย นั่นแล้วค่อยลอง ได้เสียบมาว่าเจาะเอาเนาะ
โอ้ยถ้าเอาเสียมมามันก็คักเลยเนาะ
ถูกเลยเอาเสียบมา
ขาวงามครับหน่อนางดิน เออ เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ หนักเป็นหนัก <laughs> ระยะทางมันไกลครับไกลจากบ้านเพื่อจะไปฮอดเอาแค่นี้ก็พอครับ หาคัดเอาจ้ะนอสวยๆงามๆแล้วจังมาเอาใหม่ครับมื้อนี้ตั้งใจมาหาเห็ดแต่ว่าเห็ดบ่ได้ก็เลยหาหน่อไม้ต่อครับเอา มื้อนี้ซ้ำนี้ครับ มื้ออื่นเจอกันใหม่ คือเก่าแล้วครับหาอยู่หากินคือเก่าครับไปกลับบ้าน